ZTV.
isuzu ในฐานะผู้นำวงการรถบรรทุกยอดขายอันดับหนึ่งของเมืองไทย ตอกย้ำการเป็นเจ้าตลาดรถบรรทุกเพื่อการพาณิชย์ โดยบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ร่วมกับกรมการขนส่งทางบก และสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย จัดโครงการสร้างนักขับรถมืออาชีพปีที่ 2 ให้กับบุคคลทั่วไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพการขับขี่ของนักขับรถบรรทุกมืออาชีพของประเทศไทย ให้มีประสิทธิภาพและปลอดภัย เพื่อยกระดับวงการขนส่งไทยสู่สากล ณ ศูนย์สอนขับรถบรรทุกขนาดใหญ่ กรมการขนส่งทางบก จังหวัดปทุมธานี กิจกรรมมีประโยชน์อย่างยิ่งในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์และโลจิสติกส์ไทย เนื่องจากปัจจุบันธุรกิจการให้บริการโลจิสติกส์ของประเทศไทย มีแนวโน้มขยายตัวมากขึ้น ดังนั้นผู้ประกอบการขนส่งจึงต้องมีความพร้อมในการพัฒนาธุรกิจ โดยเฉพาะพนักงานขับรถที่มีทักษะที่ดี จะมีส่วนช่วยในการพัฒนาการขนส่งให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ประเทศไทยเรานะถือว่าเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ของภูมิภาคนี้ แต่สิ่งที่สำคัญมากก็คือเรื่องของคนขับรถที่ดีและเป็นมืออาชีพ เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่จะมาเสริมเพิ่มศักยภาพของผู้การชาวไทยนะในการที่จะดำรงความเป็นผู้นำนะฮะในศูนย์กลางโลจิสติกส์ของประเทศไทยเรานะครับ
isuzu พร้อมเคียงคู่ผู้ประกอบการ ด้วยสนับสนุนผู้ประกอบการตั้งแต่ขั้นตอนซื้อรถ เพื่อให้ได้รถบรรทุกที่คุ้มค่าตอบโจทย์การใช้งาน เพื่อมอบบริการที่ดีที่สุดแก่ผู้ใช้รถบรรทุก isuzu ได้อย่างมั่นใจและเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ